โอมชานติ วันนี้วันที่ 18 เดือนธันวาคม ปี 2025 เราจะมาฟังสาระของมูร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน พ่ออันไม่มีขีดจำกัดได้มาที่จะตกแต่งลูกๆด้วยความรู้ ถ้าลูกต้องการที่จะได้รับสถานะที่สูง ให้คงอยู่อย่างประดับประดาตลอดเวลา คำถามในการได้เห็นลูกคนใด พ่ออันไม่มีขีดจำกัดนั้น ยินดีอย่างมากๆ คำตอบ พ่ออันไม่มีขีดจำกัดนั้นยินดีอย่างมากๆที่จะได้เห็นลูกๆ ผู้ที่อยู่อย่างพร้อมเสมอในการที่จะทำงานรับใช้ตลอดเวลา ผู้ที่ทำตาม ทั้งพ่ออโลกิกและพ่อพาโลกิกทั้งสองได้ ผู้ที่ตกแต่งดวงญาณของเขาด้วยความรู้นี้และโยคะ และผู้ที่รับใช้ผู้ที่ไม่บริสุทธิ์เพื่อที่จะชำระพวกเขาให้บริสุทธิ์ ความปรารถนาของพ่อก็คือว่าลูกๆนั้นเพียรพยายามและรับสถานะที่สูง สาระของคุณธรรมจุดแรกให้ควงวงจรในการตระหนักรู้ในตัวเองและเผาบาปของลูกออกไป จงทำสถานะของลูกให้สูงส่งโดยการศึกษาทางจิตวิญญาณนี้ อย่าได้หลั่งน้ำตาภายใต้สถานการณ์ใดๆ จุดที่สองนี่เป็นเวลาที่จะอยู่ในสภาพเกษียณ เพราะฉะนั้นให้มีชีวิตอยู่อย่างเรียบง่ายมากๆ และในหนทางที่ธรรมดา ไม่สูงเกินไปหรือว่าต่ำเกินไป เพื่อที่จะกลับบ้านลูกดวงญาณจะต้องกลับมาบริสุทธิ์ให้ได้อย่างสมบูรณ์ พรขอให้ลูกนั้นจงเป็นตัวแห่งความสำเร็จ ด้วยคุณสมบัติพิเศษของลูก ในการที่จะปั้นแต่งตัวลูกเองตลอดเวลาตามงานรับใช้และการติดต่อของลูก ลูกๆผู้ที่มีคุณสมบัติในการปั้นแต่งตัวเขาเองจะไปถึงสภาพยุคทองได้อย่างง่ายดาย เพื่อที่จะเปิดเผยคุณธรรมที่ลูกจะต้องปั้นแต่งตัวลูกเองตามเวลาและสถานการณ์ ผู้ที่ปั้นแต่งตัวเขาเอง ได้เท่านั้นกลับมาเป็นทองแท้ได้ ลูกได้เห็นคุณสมบัติพิเศษของสคาบาบา เวลาเป็นเช่นไรบุคคลเป็นเช่นไร รูปแบบของเขาก็จะเป็นเช่นนั้น ให้ทำตามพ่อในหนทางเดียวกันแล้วลูกนั้นก็จะมาเป็นตัวแห่งความสำเร็จ ในงานรับใช้ที่ลูกทำได้อย่างง่ายดายและอยู่กับการติดต่อของลูก คติพจน์เมื่อลูกนั้น มีพลังทั้งหมด ความสำเร็จที่เป็นอิสระจากอุปสรรคก็จะอยู่กับลูกได้อัจฉะโอมชานติ